รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับตอนนี้ก็เหลือตัวผมคนเดียวละ เนี่ยนะผมอัดมาเกินสองชั่วโมงว่ะ เหลือเชื่อ
สภาพดีเกิน
หวังว่าโจรมันจะไม่มา บุกภายในวันนี้
นะครับถ้าไม่มาก็ดีนะครับจะได้มีเวลา
ใช่ ทำไมมันมาเยอะจังวะ ไอ้พวก คนบ้าทั้งหลายเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้อัลฟาเนี่ย ผมจะเปิดกล่องซะด้วยไง
อืม
จะเปิดกล่องซูม
อัลฟาซิกมา
ถ้าเป็นนี้มึงยิงมันเลยแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เพชรไหวนี่
เอา
โอ้โห นึกว่าจะเป็นไอ้ผ้าพันแผล ตอนนี้ผมอยากได้ผ้าพันแผลซะมากกว่า
วันที่เจ็ดสิบโดยที่ผมก็ยังตุยเหมือนเดิมนะครับ
ผมซื้อไอ้นี้มาแล้ว เพราะว่าผมว่าไม่น่ารอด
โอเค
ไม่น่ารอดชัวร์ ไฟจะดับแล้ว ไฟจะดับแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวใส่กระดาษแล้วเราโสภาพสภาพดีจ้า
ผมเตรียมไอ้นี่ไว้ละ ซ้ำเลยละกัน ถ้าไฟดับ
โอเค
จะมาอยู่ตรงนี้ นี่ไง เข้าได้จะได้ ออกได้
เย่
ขอครับ หยุดเตอไอ้ ไอ้ฝน โอเค หยุดละ
ตอนนี้ผมดูไลฟ์คุณไม่ได้อีกแล้วครับเสียดายจังเลย
อ้าว ไลฟ์ผมได้ไปแล้ว ช่างมันแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน คือมันดับขนาดคือมันค้างตั้งคือมันอันนี้ตั้งแต่คือมันหมุนตั้งคือมันหมุนตรงฉากสกายเลยอะฉากเอกตากายเลย
โอ้โหโคตร
โคตรโคตรสเกเลยครับ